สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะน้องวิวโอ้โหมาแล้วมาแล้วมารับแล้ว สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน นี่นะคะโอ้มารับดาด้าดาด้าดาด้า เต๋อ สวัสดีค่ะ มา เปาเปาเปาชื่อเปาใช่ไหมเนี่ย ปาเปาเหรอโอ้โตแล้วขนาดนี้แล้วเหรอปาเปาจำกันได้ไหม <laughs> โอ้มีหอยด้วย
มีหอยค่ะ
บา ดนะ
มีหอยมีผัก
บาดนี่นะ
มีปลาด้วยค่ะ
ไม่ได้เจอน้องวิวนานสวยยิ่งกว่าเก่าอีกหนุ่มยิ่งกว่าเก่าอีกเอ
โอ้ขอบคุณค่ะ นี่อัน้นี้ของฝากค่ะ
ย จ้าของฝากจ้า
ของฝากเอาไปให้อยู่นู่นนะครับ
จ้าแล้วป้าดาอยู่โน่นเหรอ
อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งครับ
มันยายเหรอ
ครับผม
อ๋อ เป็นไงมั่ง
สบายดีครับ
ได้ข่าวว่าจะไปเที่ยวกับ ป้าดาเหรอ
อ๋อไม่ได้ไปเรียกเลี้ยงวัว
ป้าดาบอกจะพาพ่อบ้านไปด้วยเด้
อ๋อเหรอ
งานบวงสรวงอ่ะ
อ๋อ
จริงๆนะ
อืมเหรอ ก็วันหลัง ก็
จ้า
งานครับสวัสดีครับ
เอานะ
ต้องเอาคุมไหม
เดี๋ยวคุมเดี๋ยวคุม
เดี๋ยวคุ้ม เดี๋ยวไปเอาของขึ้นที่บ้านอีก
นี่นะคะ นี่นะคะทิวทัศน์บ้านดาด้าสวยมากเลยนะคะตี
แล้วแม่ดาอยู่ไหน
ต้องไปจอดรับโน่นเนาะ
ดูงัวเขานะไปดูสิ
มาดูงัวนี่
ดูเป็น
มา
10 20ตัว
เหรอ นี่ค่ะตี ดาด้า
ก็เดี๋ยว
นี่นะคะงัวบ้านดาด้าพ่อบ้านก็นี่นะคะต้องเลี้ยงงัวนี่นะสิ นี่นะคะว้าดงัวเต็มคอกเลยนะคะว้ายนะคะสิ
เราก็ได้ทำการฝากของแล้วนะคะ ก็
ไปแล้วครับงัวทำคิว
ที่มากับตรงไม่ทันนะคะ แล้วก็บ้านสวนผัก
นี่นะคะนี่น้องวิวก็จะเอาผัก ไปฝากป้าสวนผักนะคะไป รับบ้าน เราไปรับตรงนู้นแล้วเรารอตรงนี้
รับตรงนู้น
เหรอโอ้
มันยาย บอกว่ามาแล้ววะ
ฮะ มาแล้วนู่นอุ้มลูกอุ้มหลานมาแล้วนู่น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  โอ้ย น้องเต๋อสัมภาษณ์หน่อยไปไหมงานบวงสรวง
ไปอยู่ครับ
ไปวันไหน
ไปอยู่นะคะ
ก็เดี๋ยวดูอีกทีจะว่าจะนัดกันกับแอนแนนไปวันไหน
ไปก่อนหลายๆวันหน่อยนะ
ครับผม เดี๋ยวไปช่วยงานอยู่ครับ
<laughs> มาแล้ว
เหนื่อยร้าน
นี่นะคะนี่
ของแม่เลย
แม่ก็เขียนบอก
แม่หาเจอดูโทรศัพท์ไหม
นี่นะคะ
เบอร์บอก
นี่นะ อย่าลืมห่อยานะดาด้า
ยาโทรศัพท์ โอ้ย
เนาะ
แล่นแล้วกระเตงกระเตงไป
เออ เออ
บ๊ายบายแล้ว
อ่ะ
บ๊ายบา
บายบา
ย
ย
บ๊ายบาย
เสียแกจะห่วงหลานคนนี้เนี่ยพูดประจำ
ฮะ
ป้าดา เออ เออ เออ
อย่าไปเบิ่งมอ
เออกำลังน่ารักเนาะ
ไปไหม
เออเออเออมองแล้ว
ไปดูหมอ
ไปไหม
เออ
ดูหมอ
เออ
ไป
มองหน้ามองตาเออ
ไป
เออ
มอ
เออ
มา
เออ
นับที่กี่ตัว
นี่นะคะสิ
ไปเลย
นับที่
มา
กลับแล้วถ้าป้าไม่กลับด้วยบอก
ดาด้า ถ้าป้าเลี้ยงหลานอยู่นี่ มาแล้วมาดาด้า
ไปแล้ว
ไปกับป้าดง
มา
ไปจับ
นี่นะคะบ้านของ ดาด้านะคะสิ